วันนี้มีฮอทดอกมาให้เด็กๆคนละแท่ง
ลุกเร็วลุกเร็ว
นี่โกโก
ลุกไปกินเร็ว้
กับเจแปนนั่งรอแล้วแต่พ่อขอบยังไม่มานะพ่อขอบนอนอยู่นะ
ไปแล้วลุกไปกิน ลุกไปกินไป ไปกินกับแม่ไป
มาแล้ว อ่ะเด็กๆอ๋อมาแล้วฮะโอ้โหทำไมเธอพันเตี้ยจังเลยอ่ะ
ไปแล้ว
ไหนดูซิความหล่อ <laughs> อาปากโจอยู่ อืม อ่ะโกโก้ลงมา โกโก้ลงมาเดี๋ยวแม่จะเอาให้ ครับผม เอาโกโก้ลงมา ไอ้เอาใครจะเอาก่อนวะ พี่กอบมานี่ อ่ะอ่ะของโกโก้เออ
มันไปกินอีกรอด
อ่ะของโกโก้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงญาติน้องให้น้องก่อนอ่ะเว้ย พี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่สวบเลยอ่ะอ่ะโกโก้ก่อนโอ้ยนั่นมันเหียเหรอลูกได้ล่ะ โอ้ย กัดไหมปากหัวนี่หว่า อืม อืมเอาได้เหรออ่ะพี่แปน
ไป
ไปเอาพ่อขอบ พี่ขอบ มากางงับมือแม่เองเนี่ย
ดีกิน
อุ้ยนั่นแอบกินพร้อม โอ้ย พี่ขอบพี่แปนได้กินของพ่อ เออมึงมึงสาวตัวนั้น กินหมดไปน่ะ
ไม่ได้กินดอกเอาไปซ่อน
เออเขามาซ่อนกินได้บ่มากินได้เอาไหมแม่แม่จะ แม่จะบีให้มามาเร็ว <laughs> กินบ่เป็นกินบ่ได้มันกรอบเหรออ่ะ เดี๋ยวนะ
กัดบ่ขาด เฮ้ยหรอกมันบ่เคย
มันเป็นหนังกรอบไง
มันบ่เคยกัด
เออ มันเคยได้กินแบบบีบี โอ้ยหงสิเป็น แม่เอามาให้หลายๆ เอามาจากบ้านยาย หมดแล้วโบเบ โบเบฮะโบเบ บอกว่า หมดแล้ว หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะวันช่วยวันช่วยได้น้อยๆเนี่ยอะไรไหน อ่ามันหมดแล้ว หมดแล้วครับโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็ล่มเดี๋ยวก็ล่มเดี๋ยวก็ล่ม เหมือนน่ะเฮ้ยเอียงกับเอียงพะโล้พงาน ไปไปนอนก่อนนี่เหมือนแล้วล่ะ อ่าฝากติดตามพี่ขอบด้วยนะครับ โอ้ยฝากติดตามพี่ขอบด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย